ทานมาได้สี่เดือนกว่าแล้วค่ะ อาการดีขึ้นมากจริงๆ เริ่มจากปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วก็ชา หมอบอกว่าข้อต่อสะโพกเสื่อมทั้งสองข้าง จากการกินยาปฏิชีวนะหรือว่าสเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นเวลานาน จากการรักษาโรค SLE หรือว่าโรคพุ่มพวงค่ะ อาการหนักถึงขั้นกล้ามเนื้อขาเริ่มลีบอ่อนแรง และอั้นปัสสาวะไม่ได้ ได้ลองทานชุดฟื้นฟูกระดูกสามตัวเนี่ยค่ะ ยูโปรเฟก ยูแคลซิล แล้วก็ยูนิออย ฟื้นฟูตรงจุดจริงๆค่ะ ทั้งกระดูกแข็ง ข้อต่อกระดูกอ่อน แล้วก็เส้นประสาท ทานแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้น ทานต่อเนื่องมาสี่เดือนกว่าแล้วค่ะ ดีขึ้นมากจริงๆ ดียังไง ดีแรกเลย ความเจ็บปวดเบาลงมาก ดีที่สอง ขาเริ่มกลับมามีแรงเดินได้ไกลแล้วก็นานขึ้น จากที่เคยเดินเอียงแบบคนที่ขาไม่เท่ากัน ตอนนี้เดินเอียงน้อยลง น้อยลงมากเลยค่ะ ดีที่สาม ทำอะไรด้วยตัวเองได้มากขึ้น ดีที่สี่ ระบบขับถ่ายกลับมาเป็นปกติ นี่นะคะ เป็นสินค้าเกรดดีเกรดพรีเมียมจริงๆค่ะ พรีเมียมที่เป็นสารอาหารเกรดยา ประกอบด้วยสารสกัดที่มีงานวิจัยและรางวัลระดับโลกรับรอง ส่วนราคานะคะ ถ้าเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้ ถือว่าไม่แพงนะคะ ถ้าเราซื้อความเจ็บปวด ซื้อความสุขในชีวิตกลับคืนมาได้ ราคาเนี้ย ถือว่าไม่แพงเลยค่ะ ลองทานดูนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น